มองเขาหน้ามีศูนย์ได้ แล้วก็ไอ้ ลายดอกบัวที่อยู่ครอบนี่มันมันจะเป็นสองชั้นชั้นละยี่สิบสี่นะฝั่งนี้จะมีสองชั้น นี่ก็รายละเอียดจะมีอันนี้จะเป็น เป็นฉากหลังก็น่าจะเป็นวัดพระแก้วกับมีลายกระหนกหมายถึงเมฆ เมฆที่เป็นลายกระหนกอยู่
ลายกระหนกลายไทยที่เรา
อ่ามันมีแบบชั้นเดียวกับสองชั้น
ที่เราเห็นสังเกตอยู่ในวัดนะ
อ่า
อ่า
แต่ทีนี้เราก็แทนคำว่าเป็นเมฆเนาะหรืออาจจะเป็นลายไทยเราก็ไม่รู้เรามองไปมุมมองเราไปงั้น ลายกระหนกปกติมันก็คำว่ากระหนกก็เก้า เก้าเก้าก็ได้ เก้า เก้าสามก็ถือว่าฉากหลังเป็นเก้าสามได้หนึ่งเก้าสามสามเอ้าหรือตามแปลปกหรือเปล่า อธิบายไปก็อยู่ในลอตเตอรี่นี่เองเนาะ อธิบายเล่นๆก็อยู่ในลอตเตอรี่นี่ เบื้องต้นนะเมนนำร่องน่าจะเป็นเก้าไว้ก่อนล่ะตามมุมมองนะ เบื้องต้นในจุดแรกคือน่าจะเป็นเก้า ศูนย์น่าจะมีส่วนเอี่ยวกับวงกลม สองน่าจะเกี่ยวกับพระโคสองตัว สองมาในในที่นี้อาจจะเป็นเบิ้ลก็ได้ เบิ้ลนะมีไม่กี่ตัวนะเดี๋ยวมองเป้าก่อน เบิ้ลถามว่าเก้าเก้าหกหกก็ตัวเดียวกัน ก็มีไม่กี่ตัวนะถ้าเบิ้ลก็สี่สี่เก้าเก้า สามสามได้เพราะว่าเขาเขา แต่ปกติที่เราเห็นเขาวัวเขากวางหรืออะไรส่วนมากจะมีสองเนาะหวยนะชอบออกสอง นี่ก็นี่ก็ยังมองไม่ออกแต่ถามว่าถ้ามีบันไดผมก็ ก็นี่ว่าจะจับกลุ่มว่าตัวไหนเบื้องต้นน่าจะมีเก้าแล้วหลักกับศูนย์เบื้องต้นเราต้องเอาเอาเอาหนึ่งกับศูนย์มาลงแน่แน่นอน ไม่ไม่พลาดหรอกหนึ่งกับศูนย์เพราะมันเป็นตัวยั้งฐานอยู่ เบื้องต้นแล้วก็หนึ่งกับศูนย์คือแน่นอนแล้วล่ะแต่ว่าจะแยกคู่หรือเข้าคู่เนี่ยเราไม่รู้แต่ว่า น่าจะมีเก้าอีกตัวหนึ่ง พระโคน่าจะมีสี่อีกตัวหนึ่ง สามน่าจะมีอีกตัวหนึ่งสองน่าจะมีอีกตัวหนึ่ง ถ้าอยู่อยู่ประมาณนี้ระหว่างสามกับแปดต้องทดกันเอา มีปัญหาสามกับแปด เป็นลักษณะเลขที่ว่าต้องทดระหว่างสามกับแปด ถ้าเราเลือกสามก็ ไม่ต้องเอาแปดถ้าเลือกแปดไม่ต้องเอาสามมีอยู่สองอย่างตอนนี้ มันโมเมนต์จะไปอยู่สองสไตล์
ออเดิร์ฟ
เอาเอาเอาเมนหลัก แต่ก็มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่า เมนของหลักหน่วยเขาจะแยกสองทาง พูดให้ฟังนะเมนหลักหน่วยเขาแยกสองทาง จะขึ้นไปโซนบนก็ได้ลงล่างคือถ้าขึ้นโซนบนคือย้อนกลับ ถ้าขึ้นโซนล่างคือตั้งใหม่ตั้งใหม่ก็คิดว่าไม่ยากด้วยนะ ไม่ไม่ยากหรอกให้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 ดูเลยนะ สังเกตดูนะ เอา เราจะไล่หลายครั้งแล้วจุดนี้ห้าห้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์สามสามแปด สองสอง มาตรงนี้เจ็ดศูนย์นะครับเนี่ยเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์คือสามตัว พอมาเจ็ดปั๊บเจ็ดแปดเจ็ดคือสามตัว พอมาสองปั๊บสองเจ็ดสองคือสามตัว นี่ถ้าเขามาโซนล่างก็น่าจะอยู่บริเวณนี้แน่นอนนี่ตัวนี้แล้วนะคิดว่า
อือหือ
เอาแบบนี้ ให้เห็นชัดๆพอหลังจากเส้นมาปั๊บเริ่มจากเส้นนี่แหละ สองเจ็ดศูนย์คือโชว์สามตัวครับเส้น พอเข้าเจ็ดแปดเจ็ดคือใช้สองตัวบนพ่วงล่าง พอมาเข้าตัวนี้ก็ใช้สองตัวคือจะใช้สองตัวตลอด พอเข้าฐานนี้คือใช้สองตัวนี้พ่วงล่าง แต่นี้สองตัวแต่พ่วงพ่วงล่างแบบนี้ อันนี้ก็สองตัวแต่พ่วงขึ้นไปข้างบน นี่หัวมันจะแยกไปสองทาง พอว่า ห้าเจ็ดสามแปดสองเจ็ดสอง ถ้ามาโซนล่างเออไม่เกินบริเวณนี้ไม่เกินนี้หรอก หลักหน่วยน่าจะอยู่ที่สามกับหนึ่ง เบื้องต้นถ้าออกขวาคือหนึ่งอยู่ท้าย เบื้องต้นคือเก้าหนึ่งอาจจะตัวตรงๆเลยก็ได้ ไม่น่ารอด
ถ้าลง ถ้าลงมาล่างอีก
ลงล่างอาจจะเป็นเก้าสี่ได้แต่คงไม่ไม่ไม่หลุดเพราะว่า เราดูหลักสิบมานี่ ไล่มาตอนนี้เจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สามสองเจ็ดแปดเจ็ดแต่เจ็ดแปดเจ็ดจะพ่วงกันมาเข้าล่าง เจ็ดแปดเจ็ดนี่เห็นไหม
ครับ
ถ้าตรงเป็นเจ็ดสองที่เข้ามาต่อมาก็น่าจะเป็นเก้าลอยลำมา
อันนี้พูดถึงเลขบนนะ อย่าสับสน
เลขบนอย่างเดียวนะเลขล่างสี่หกตัวเดียวนะ
อ่าได้ยินไหม
นะครับไม่ไม่ได้พูดอะไรมากนะเลขล่างคือตัวเดียวโดดๆในเลขบน
เออ
พอเจ็ดแปดเจ็ดปั๊บ มาที่เก้าคือหลักสิบปั๊บ ไม่เก้าสามเก้าก็เก้าหนึ่งแล้วตรงนี้นะ
ครับ
ไม่รอดไม่รอด เพราะหลักหลักสิบมาถึงสองแล้วก็ บิดมาทางนี้ก็เป็นเก้าสามบิดไปทางนี้ เป็นเก้าหนึ่งแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆคือเก้าแปด เห็นไหมชัดเจนนะแต่ขย้อนมานี้เป็นเก้าสี่ได้เพราะมีตัวพ่วงเจ็ดแปดเจ็ดพ่วงมาทางนี้ก็ได้ รูดเก้าก็ไม่น่าจะหลุดไม่น่าจะพลาดเบื้องต้นนะ จุดแรกถ้าเรา คือเก้าจะมีเดี๋ยวผมจะแต่งให้คิดว่ามีไม่เกินสี่ห้าตัวเฉพาะเก้านะ
อืม
เก้าหลักสิบแต่ทีนี้ ถ้าดูกรณีเขาเดิน ย้อนหลังของ พอมาที่เจ็ดคือตรงนี้ก็เป็นเจ็ดสองได้ทีนี้เขาจะเดินถ้าที่เก้ามันก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขามาเข้าที่สอง ก็ไม่ยากอีกอันตรายอ่ะถือโซนนี้ก็ถือมีสองจุดอะตอนนี้ คิดว่าน่าจะมีมีเฮอยู่หรอกสองจุดน่าจะได้สามตัวนะ ขอเวลาสักนิดว่าจะสามตัวคืออะไร คิดว่าน่าจะได้
ครับ เอฟ ซี ทุกคนรอได้นะครับ อืม
จะเอาชุดนี้หรือจะเอาเซตล่างนี้หรือเปล่าแบบนี้ แต่ปกติหลักหน่วยเขาจะมาตกอยู่แถวนี้แล้วล่ะ คือพอตก สองศูนย์เจ็ดสองปั๊บถ้ามาลงนี้มันออกซ้ายขวาแน่นอนเพราะมาสองชั้นแล้ว ไม่หนึ่งก็สามอยู่ท้าย แต่ถ้าขึ้นไปนี้ก็ไม่ไม่แปดก็เก้าก็จะเป็นเลขรองรับเลขศูนย์แปดศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์สองได้ นี่นี่ตัวนี้จะเป็นเลขรองรับอีกโซนหนึ่ง แต่ถ้ามาหน้านี้ก็ถือว่าง่ายนี่มันจะเป็นอย่างนี้หวยจะง่ายมากถ้ามาหน้านี้คือง่ายเลย
ครับ
ตัวนี้คือเป็นเมน อาจจะเอา เก้าสามมาแล้วก็หลักร้อยอาจจะแปดเก้าสามก็ได้หรือสองเก้าสาม หรือสี่เก้าสามก็ได้คือเอาสองตัวเก้าหนึ่งวันนี้เราเอาเจ็ด สามเก้าหนึ่งตรงๆก็ได้เก้าเก้าหนึ่งก็ได้หรือ แปดเก้าหนึ่งก็ได้แบบนี้เลขเลขมันจะอยู่แค่โซนนี้เลขไม่ไม่หลุดไปไหนคิดว่านะ เพราะมันน่าน่าจะชัดแล้วน่าจะตกตรงนี้ ถ้าเบียดได้ตรงนี้น่าจะเบียดได้แค่อะไรเนาะตรงนี้เจ็ดแปด แต่ยังยังนี่เลยยังคิดว่าจะตีกรอบตรงนี้หรือตรงนี้ดี มันมีสองชั้นนะ กรอบแต่ถ้าเราเอาหมดมันก็จะงงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวขอเวลาสักนิด ว่าจะเอากรอบชั้นนี้หรือจะเอากรอบชั้นนี้ดี มันจะบ่งบอกตัวเลขเลยว่าจะเป็นสามตัวนะครับ กรอบชั้นนี้กับกรอบชั้นนี้ ในกรอบนี้ระหว่างกรอบนี้หรือจะเอาชั้นบนนี่ มันจะอยู่บริเวณนี้เราหวยไม่ไม่หลุดไปไหนหรอก คิดว่าน่าจะอยู่บริเวณนี้
ก็คอยติดตามกันต่อ
ดูนะเลขเลขเลขจะไม่หนีไปไหนอะเบื้องต้นเราจะเชื่อมโยงศูนย์ศูนย์สามสองเจ็ดแปด เจ็ดแล้วมาตกเจ็ดครั้งสุดท้ายแล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดคือพ่วงมาตกนี้ คงไม่รอดเก้าหลักสิบเบื้องต้นนะหลักร้อยอาจจะหลุดถ้าเราสามชั้น มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าจะได้สามตัวแต่ว่าเราต้องจับเมนหลักสิบให้แม่นนะ เมนหลักสิบเบื้องต้นก็น่าจะมีเก้า กับสองกับศูนย์ชิงดำกันอยู่ระหว่างสามตัวนี้ ถ้าเลขไปหน้าต่ำคือเข้าศูนย์ปั๊บก็โอเคถือว่าง่ายไปอีกจุดหนึ่ง แต่ถ้าไปเข้าสองย้อนตัวเดิมนี่ก็ถือว่าก็ไม่ยากเลย ไม่ว่าจะเข้าสามตัวนี้ไม่ว่าจะศูนย์จะสองกับเก้าหลักสิบก็ถือว่าถือว่าเป็นเลขง่ายอยู่ เพราะโซนนี้เราน่าจะบังคับตัวหลักหน่วยได้ง่ายมาก นะครับเอาไปศึกษาก่อนนะครับผมยังไม่บอกเมนหลักหน่วยให้ชัดเจนเท่าไหร่แต่ก็บอกไปแล้วนี่ เพียงว่าเขาจะไปทางไหนแค่นั้น
ต้องแยกล่างกับบนให้ออก
คือถ้าล่างไม่ต้องไปพูดนะ
<laughs> อืม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
สี่หกตัวเดียว
อ่าแค่นั้นแหละครับ
แต่ข้างบนเราจะหาสามตัว
ห้ามพูดนะ ฟังเอา
ไม่ไม่ต้องพูดนะ
ฟังเอา ฟังเอา
ได้ยินแล้วก็เงียบ
<laughs> อ่ะ
ๆงวดนี้น่าจะเจาะเอาที่เดียวไม่ไม่ไม่กระดิกไปไหนแล้ว
ไม่ให้สับสนละ
ไม่สับสนนะ
ถือว่าจะเปิดแทงได้ไหม ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอ
ถ้าถ้าหลักสิบอยู่ก็ เพียงแต่จับหลักสิบได้ก็รู้เลยอะ
ครับ
ว่าเปิดหรือไม่เปิด
ติดตามกันต่อไป
มันมีปัญหาอยู่ตรงหลักสิบถ้าว่าเราจับได้เป๊ะถ้าว่าหลักสิบมาโอเค ฟันธงแน่นอนค่อนแต่ค่อนข้างน่าจะโอเคนะ ถ้าศูนย์มาก็ไม่เกินสามตัว
ครับ
ถ้าสองมาสองมาก็อยู่ประมาณไม่เกินสามตัวสี่ตัวมันรวมแล้วเลขจะไม่เกินสิบไม่ถึงเก้าตัวหรอกที่เราอยู่ประมาณเก้าตัวเอา งวดนี้
เก้า เอาเก้าอรหันต์ไปเลย
แล้วน่าจะเป็นเก้าอรหันต์นะแล้วก็จะมีกรอบมาอีกแถมอีกนิด
โอเค
น่าอยู่ประมาณนี้มั้ง
ขอบคุณ